สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาภาษาไทยในคลิปนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับ การอ่านจับใจความค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ จะอ่านจับใจความเกี่ยวกับข่าวสารค่ะ ต้องขอขอบพระคุณเพจคุณครูปานันที่เอื้อเฟื้อข้อมูล การอ่านข่าวนะคะมีด้วยกันสามองค์ประกอบหลักๆเลย เวลาเราจะอ่านแล้วเราสามารถวิเคราะห์แต่ละหัวข้อแต่ละองค์ประกอบเนี่ยว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะคะ องค์ประกอบที่หนึ่งนะคะก็คือการพาดหัวข่าวค่ะ องค์ประกอบที่สองก็คือบทนำและองค์ประกอบที่สามก็คือเนื้อข่าว เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แต่ละองค์ประกอบเราควรมีการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือแต่ละหัวข้ออย่างไรบ้างค่ะ หัวข่าวนะคะหรือการพาดหัวข่าวเนี่ยจะมีความเด่นชัดตัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีความดึงดูดความสนใจให้ผู้อ่านนำตัวเองเข้าไปอ่านตรงเนื้อหา ซึ่งมีข้อความสั้นกระชับได้ใจความแต่ไม่มีรายละเอียดอะไรมากนักนะคะ เพียงแต่เป็นตัวนำให้เราเข้าไปหาตัวเนื้อหาของข่าวนั่นเอง สอง บทนำนะคะ บทนำก็คือส่วนขยายเล็กๆ ตามด้วยตามมาจากตัวพาดหัวข่าวนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็คือชี้เป็นการสืบทอดอำนาจและไม่ไว้วางใจปปช ปปง ที่ศาลงานต่อหลังจากคตสหมดอายุ สามสิบ กันยายนนี้ได้ อันนี้ก็คือเป็นบทนำ ซึ่งบทนำมีการขยายตัวพาดหัวข่าวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และนำเราเข้าไปสู่ในเนื้อหาของตัวข่าว ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ตามหัวข้อที่สามก็คือเนื้อข่าว เนื้อข่าวจะมีความละเอียดมากนะคะ คือจะบอกให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เวลาสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ประเภทของข่าวนะคะ มีทั้งประเภทข่าวหนัก ข่าวหนักก็คือมีผลกับกระทบกับชีวิตเรานั่นเอง มีเนื้อข่าวอะไรบ้างนะคะ นักเรียนประเภทข่าวนี้ก็เป็นจะเป็นประเภทผักแพงราคาพุ่งสูงขึ้น อย่างเช่นที่ผ่านมาเทศกาลกินเจนะคะ ผักชีโลละ สามร้อย สี่ร้อย ซึ่งมีผลกระทบกับประชาชนโดยทั่วไป ซึ่งบริโภคผักชีหรือผักต่างๆที่มี ราคาที่สูงขึ้นเพราะว่าเทศกาลกินเจนั่นเองนะคะ อันดับที่สองก็คือน้ำมันนักเรียนอาจจะไม่มีผลกับนักเรียนมากมายนัก เพราะว่านักเรียนอาจจะไม่ได้เป็นผู้ใช้โดยตรง อาจจะคุณพ่อคุณแม่ใช้และประชาชนทั่วไปในประเทศไทยใช้นะคะ ถ้าขึ้นสักประมาณหนึ่งสตางค์นะคะ ก็มีผลกระทบกับชีวิตประจำวันของคนที่มีการใช้รถใช้ถนนเดินทางตลอดเวลา แม้แต่หนึ่งสตางค์นะคะ นักเรียนเพราะว่ารถเนี่ยไม่ได้เติมน้ำมันเพียงแค่สตางค์เดียว แต่ว่าเติมน้ำมันเป็นลิตรนะคะ ลิตรละ ยี่สิบ กว่าบาทจนถึงเกือบ สี่สิบ บาท ถ้าขึ้นหนึ่งสตางค์นะคะ รถเนี่ยจะเติมด้วยกันประมาณ ยี่สิบ ลิตรขึ้นไป หรือว่า สิบ ลิตรขึ้นไปก็แล้วแต่ปริมาณที่เราเติมในแต่ละวันเนี่ย ก็มีผลกระทบแล้วนะคะ อันที่สามนะคะ สถานการณ์โควิดในประเทศไทย อันนี้ก็มีผลกับชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร การใช้ชีวิต ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนของเรานะคะ และประชาชนโดยทั่วไปที่ใช้ชีวิตในสังคมโดยทั่วไปก็มีความยากลำบาก ต้องระวังตัวมีการใช้เจล ใช้แอลกอฮอล์ ล้างมือตลอดเวลากินช้อน กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรโดยที่ตายตัวเลย ซึ่งเราทำมาประมาณ สอง ปีแล้ว เหตุการณ์นี้ก็มีผลกระทบกับคนไทยมาก และผลกระทบกับคนทั้งโลกเลย เพราะว่าเชื้อได้แพร่กระจาย และตอนนี้ก็มีเชื้อไวรัสตัวใหม่เข้ามาก็คือโอไมครอนนะคะ ประเภทที่สองนะคะ เป็นข่าวเบา ข่าวเบาก็คือไม่มีผลกระทบอะไรกับชีวิตของเรา เป็นข่าวที่เราได้รับทราบ เท่านั้นเองนะคะ เช่นตัวอย่างเช่นข่าวดารานะคะ อันที่สองก็คือข่าวกีฬา อันที่สามก็คือข่าวเป็นไงคะ ดังเลยลุงพลนะคะ อุ๊บสะใจลุงพลโดนจับ อันนี้ก็คือเป็นแค่ข่าวที่เราอ่านสนใจรับทราบ แต่ไม่มีผลกระทบกับชีวิตเราก็จะเป็นข่าวเบาๆนะคะ ต่อมาหลักการอ่านข่าวและพิจารณาพาดหัวข่าวนักเรียนจะต้องพิจารณาว่าข่าวอันไหนพอเราเห็นพาดหัวข่าวปั๊บ เราอาจจะบอกว่าเชื่อมันเลย เพราะว่าเป็นข่าวที่เราอ่านและเห็นอยู่ปัจจุบัน และมีความน่าเชื่อถือจากแหล่งข่าวที่เราคิดว่าเชื่อถือได้ แต่จริงๆแล้วนักเรียนจะต้องวิเคราะห์ก่อนว่าต้นตอข่าวเนี่ยมันมีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน เราเอานำไปพูดเนี่ยได้หรือไม่ หรือว่าเราจะสังคมปัจจุบันมันเป็นสังคมโซเชียลนะคะ นักเรียนก็จะต้องพิจารณาก่อนที่ก่อนจะแชร์ หรือว่าก่อนจะนำมาโพสต์นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีพรบกฎหมายคอมพิวเตอร์อยู่ นักเรียนก็จะมีผลกระทบได้ หรือว่าอาจจะมีการฟ้องร้องกันได้ สอง หลักการอ่านข่าวพิจารณาจากอะไร พิจารณาจากความนำค่ะ ความนำตัวนี้เป็นส่วนขยายอย่างที่ครูบอกไปแล้วก็คือส่วนขยายตัวพาดหัว แต่ว่ายังมีรายละเอียดไม่ครบนะคะ ก็สังเกตก็คือจะมีคำว่ามีต่อหน้าที่เท่าไหร่ก็ว่าไป เราก็ต้องตามไปอ่านหน้านั้นๆที่เขาแจ้งไว้ ต่อมาหลักการอ่านข่าวพิจารณาอะไรอีก พิจารณาเนื้อหาของข่าวนะคะ เนื้อหาของข่าวมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด มีความ อ้างอิง หรือส่วนตรงไหนที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็นนะคะ นักเรียน ต้องวิเคราะห์ก่อนก่อนที่เราจะวิจารณ์หรือแสดงความคิดเห็นอะไรไป นักเรียนจะต้องหาต้นตอ มีการสอบถาม มีการยืนยันพิสูจน์ทราบแล้วว่าเป็นข้อเท็จจริง ต่อมาข้อที่สี่หลักการอ่านข่าวพิจารณาอะไรอีก สี่ก็คือพิจารณาสำนวนของข่าวนะคะ ว่ามีความ เวอร์หรือใช้คำพูดมากเกินจริงหรือเปล่า ถ้าใช้คำพูดมากเกินจริงนะคะ นักเรียนขอให้นักเรียน บอกให้รู้เลยว่าเป็นข่าวที่ไม่น่าเชื่อถือ ค่ะ คลิปนี้นะคะ การจะอ่านจับใจความข่าวนะคะ ก็ขอให้นักเรียนพิจารณา อ่านข่าวใดๆก็แล้วแต่ในสังคมโซเชียลในปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าเป็นเว็บไซต์ Facebook Twitter Instagram ต่างๆ ที่เขาลงแชร์มา นักเรียนถ้าสมมุติว่านักเรียนไม่ทราบจริงๆ ว่าเป็นข่าวชนิดใด จริงหรือเท็จอย่างไร นักเรียนไม่ต้องไปแชร์มันนะคะ เพราะว่าอาจจะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เหมือนกับที่เขาฟ้องร้องกันนะคะ ครูก็ขอจบ คลิปความรู้วันนี้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ